ผมจะดูแล้วบอกเขา เพราะเราไม่รู้ว่า อากาศตรงนี้ก็ได้เลย ได้
ที่เบอร์6เนี่ยเก่งมาก เมื่อคืนก็เหมือนกับมีปัญหาแล้วก็ซ่อมแล้วก็ลุยต่อภายในครึ่งชั่วโมงเลย อันนี้ให้เห็นการทำงานของหน้างานนะจะได้ เข้าใจกระบวนการนะว่ามันไม่ได้ง่าย แต่เราก็ต้องเคารพเหมือนกันเดี๋ยวถ้าเกิดเห็นร่างเราก็จะไม่ถ่ายนะก็เอาแค่เห็นกระบวนการว่าพี่ๆทำงานยังไง ต้องให้เกียรติผู้ที่ติดอยู่เหมือนกันครับ ส่วนงานสงกรานต์ก็เรียบร้อยดีนะมีปัญหาอยู่ 4-5 จุดนะก็จะมีแถว วัดเวรุที่ดอนเมืองเข้าใจว่ารถ กระบะเล่นน้ำกันรถติดมากนะ แล้วก็มีเรียบคลองทวีวัฒนา แล้วก็มีแถวโชคชัย 4ที่อาจจะมีรถติดหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ อาจจะมีประเด็นเรื่อง หาบเร่แผงลอยที่เราก็เข้าใจเป็นช่วงเวลาที่ทำมาหากินกันนะก็ช่วยกันอย่าให้เกะกะมากแล้วกัน ก็บอกว่าผ่อนปลนบ้างแต่ว่าก็อย่าให้เกะกะคน นะสุดท้ายเป็นที่ห้วยขวางซึ่งมีจัดคอนเสิร์ตซึ่งเสียงดัง ก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องปัญหาเยอะเหมือนกัน ก็ให้ผู้บริการไปดูครับ เห็นไหมที่กำลังออกเหล็กอยู่ทางด้านซ้ายนั่นนะ คนก็นั่งรอพวกเราก็ support ทุกคนนะเตรียมตัว แล้วที่อยู่เขาวันหนึ่งก็มีคนหนึ่งมาเข้ามาเกือบพันคนนะเฮ้ย น่าจะ600-700 คนอะที่เข้ามาในไซต์เพื่อวนเวียนไปนะ ผมก็อยู่นี่แหละไม่ได้ทำอะไรมากก็เป็นกำลังใจให้เขานะ อันนี้ก็ให้เห็นว่าไม่ก็คือมีการเอาร่างออกนะ ตอนนี้ความสูงก็ลดลงมาประมาณ 3-4 เมตรแล้วก็ค่อยๆทอยออกนะ ก็ต้องค่อยตัดผมว่าต้องใช้เวลาอีกเป็นชั่วโมงว่ะตรงนั้น นะ เครื่องมือหนักก็ต้องหยุดก่อนแป๊บหนึ่ง ครับ พี่ใหญ่ก็อยู่ข้างบนอ่ะพี่ใหญ่ก็บัญชาการอยู่ข้างบน ครูใหญ่อะนะที่เก่งเป็นครูของฝั่งตี